สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมันนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมันนี่ค่ะ วันนี้น้องมันนี่ก็อยู่กับป๊าป๊าโหน่งอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราได้อะไรมาเล่นกันคะ
ได้เบ็ดตกปลามาเล่นค่ะ
โอ้วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเบ็ดตกปลานะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาดูกันว่าเป็นยังไงเอ่ย ทาดา วันนี้อยู่กับป๊าป๊าโหน่งนะครับ มาเรามาถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ มาค่ะ โอ้โห นะคะ วันนี้มีอะไรมาแกะดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้มีตัวอะไรบ้างคะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย
มีปลากระเบน
ปลากระเบน
ปลาน้ำ
หมาน้ำ
ม้าน้ำ ปลาวาฬ
ปลาวาฬ มีปลาวาฬด้วย
แล้วก็ปลาฉลาม
มีปลาฉลาม มีปลาโลมา แล้วก็มีปลาสเตอร์เจียนด้วย โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ นะคะ ในราคาถูกแสนถูกนะคะ โอเค ราคาถูกแสนถูก มาดูกัน มาดูกันน้อง อ่ะ แกะเลยค่ะ ชื่อว่า Go Go Fishing นะคะ เรามาดูกันเลย ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เย้ มาค่ะ ป๊าป๊าเก็บให้ค่ะ เด็กๆ เล่นของเล่นแบบนี้แกะออกมาแล้วอย่าลืมเอาไปทิ้งที่ไหนลูก
เอาไปทิ้งถังขยะ
โอเค เอาไปทิ้งถังขยะนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ จุ่ม
แล้วจะใส่ตรงไหนอะป๊าป๊า
โอเค ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ค่ะ อันนี้เขาจะให้เบ็ดมานะคะ เบ็ดจำลองนะคะ แล้วก็มีเชือกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเชือกด้วย เชือกกับตะขอ
ใช่ค่ะ
อึ๊บเดี๋ยวป๊าป๊าดูก่อนนะคะ ว่าเอาไว้ตรงไหนเอ่ย ฮึบ เขามัดไว้ยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะสิลูก
ไม่รู้ค่ะ
โอเค อันนี้เป็นเชือกยาวอยู่นะ
แต่ว่าทำไมมันไม่มีชีวิตล่ะ
ไม่มีสวิตช์หรอกลูก อันนี้เป็นของเล่นเด็กเอาไว้ตกปลา มันเป็นแค่แม่เหล็กดูดเฉยๆค่ะลูก
แล้วทำไมมันไม่กระดุกกระดิกล่ะ
อุ้ยปลามันไม่กระดุกกระดิกหรอกลูก มันเป็นปลาของเล่นไง ไม่ใช่ปลาจริงๆจักหน่อย
แล้วทำไมมันไม่ถึงมีชีวิตล่ะ
มันไม่มีสวิตช์หรอกลูก ปลามันไม่ขยับหรอก มันเป็นแค่พลาสติกของเล่น
แล้วใครจะเอาน้ำมาได้ล่ะ
ไม่ได้ใส่ในน้ำหรอกลูก นี่เล่นอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปค่ะ อันนี้ป๊าป๊ามัดใส่ตะขอเสร็จแล้วนะคะ มัดใส่ตะขอเสร็จแล้ว ต่อไปมัดใส่เบ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
อึ๊บ สอดเข้าไปในรูนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มัดนะคะ อึ๊บ
แล้วมันกินยังไงนะ
มันกินเป็นแม่เหล็กติดกับเหล็กที่อยู่ปากมันนะลูก เห็นไหม
อ๋อตรงเนี้ย
ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาชมกันว่าน้องมันนี่นี่จะตกปลาได้ไหมนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นป๊าป๊าจะยกตัวอย่างให้นะคะ หนูเห็นเหล็กไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นเหล็กน็อตสกรูที่อยู่ปากมันใช่ไหม ให้น้องถืออย่างนี้นะคะ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ถืออย่างนี้ไปแตะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมา ได้หนึ่งตัวแบบนี้ค่ะ ทะดา โอเค ต่อไปตาน้องนะคะ น้องถือเบ็ดนะคะ โอเค เอาไปใส่ตรงปากมันนะคะ ดูน้องจะได้กี่ตัว มาลุ้นกันคุณผู้ชม
ทำไมมัน
ไม่ต้องจับนะคะ ห้ามจับนะคะ เอาลงไปนะคะ ไปเรื่อยๆ โอเค ยกขึ้นมาค่ะ ได้หนึ่งตัว ได้มาน้ำก่อนนะคะ วู้
ต่อไป
ต่อไปค่ะ
ปลาฉลา
ปลาฉลาม
ม
ปลาฉลามนี่เป็น baby shark ป๊าป๊า shark daddy shark หรือเปล่า
เอ้า
<laughs> ติดแน่นๆค่ะ
มาทำค่
ให้เบ็ดมันเกี่ยวแน่นๆนะคะ
ะ
โอ้โห มาลุ้นกันคุณผู้ชม ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห ได้แล้วค่ะ ตบมือหน่อย อ้าว ตัวต่อไปค่ะ
ต่อไป มัน
ดูหน้าตาเขา หน้าตาเขาตั้งใจมากเลย
เอาอันนี้
ได้แล้วค่ะ โอ้โห ว้าว ได้ปลาโลมาค่ะ ปลาโลมา ตบมือหน่อย
ไม่ต้องใช้มือเหรอ
ไม่ต้องใช้มือค่ะ โอเค ถูกต้องค่ะ น้องเหมือนตกปลาจริงๆไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ มาเลย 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 ปลากระเบน โอ้ <laughs> ปลากระเบน
หัวทิ่มไปเลย
<laughs> ปลากระเบนหัวทิ่มไปเลย
เอา
เอ้า
อีกแล้ว
เกี่ยวโดนแน่นๆสิลูก อย่าเพิ่งดึงขึ้นให้มันแน่นๆก่อน เอาเบ็ดลงพื้น เอาเบ็ดลงพื้นให้มันแตะหยุดก่อน โอเค โอเค ไปค่ะ ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆค่ะน้อง ช้าๆ ช้าๆ จะเข้าปากแล้ว ปลากระเบนจะกินเหยื่อแล้ว ฮุบเหยื่อแล้ว เอ้ย <laughs> อ้าว
ตลก
ได้แล้วค่ะ วู้ปลากระเบนมาแล้วค่ะ เหลืออีก3ตัวนะคะคุณผู้ชม อีก3ตัว อันนี้อะไรวะ โอ้ปลาช็อกเกอร์ วู้น้องเก่งจังเลย เริ่มชำนาญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้โห อันนี้ปลาเก๋าลายเสือหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต่อไปปลาสเตอร์เจียนค่ะ วู้เก่งมากเลย ได้ปลาสเตอร์เจียนแล้ว เย้ตบมือให้หน่อย น้องเก่งมากค่ะ มาค่ะ มาบอกคุณผู้ชมหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์กดไลค์ให้น้องมิลเล่นกับน้องมันนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องบอกว่าใน channel ของ
มินมันมินอาค่ะ
มันมินอาด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆที่ซื้อของมาเล่น เล่นแล้วก็ต้อง
เก็บด้วย
เล่นแล้วต้องเก็บด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ของเล่นต้องเก็บให้ดีไม่งั้นมันจะหายนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องมันนี่ million มีอาในช่องมันมินอาสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ ไปเก็บของเล่นได้เลยค่ะ
แต่ว่าหนูยังเล่นยังไม่สนุก
อ๋อ เดี๋ยวขอเล่นต่อก่อนนะคะ
<laughs>